สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็จะมา คุยนะคะ คุยเหมือนกับเรื่อยเปื่อยมากกว่านะ พอดีว่าอิ่มหลับใช่ไหม หลับไปช่วงค่ำๆเนี่ยแหละ แล้วก็ตื่นมา ก็หลับน่าจะสักประมาณ2ชั่วโมงอย่างที่แบบเคย จะโพสต์ตลอดเนาะในไลน์นะคะว่าหลับไปเพิ่งตื่นหลับไปเพิ่งตื่นเนี่ยคือหลับเยอะกว่าการใช้ชีวิตอะไรประมาณนั้นนะ แต่ทีเนี้ยการหลับในครั้งเนี้ยตื่นมามันตื่นมาความรู้สึกแปลกแยก อีกละ ซึ่งเราก็รู้เลยว่ามันก็ไม่น่าจะใช่แค่ตัวเราอะมันน่าจะเป็นฝั่งทวินเราด้วยที่เขา มีความรู้สึกแปลกแยกอะไรเงี้ยมันเลยมีผลต่อ เพราะว่ามันโทรจิตกันได้ไง ทวินมันโทรจิตกันได้นะคะ แต่ทีเนี้ยมันทำให้เรานอกจากว่าอยู่ๆไอ้ความรู้สึกแปลกแยกมันก็มีไอ้เพราะว่าเรามีตัว highest self อยู่แล้วใช่ไหมมันมี ภาพของ the truth อ่ะมันก็เลยขึ้นมา the truth ก็คือสัจธรรมนะ สัจธรรมเกี่ยวกับสิ่งต่างๆมันก็อยู่ๆมันก็ขึ้นมาเหมือนที่อิ่มเคยเล่าว่าอิ่มเคยเห็นสภาวะสุญญตาได้ นั่นแหละคือมันจะผุดขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย คือเราก็เลยว่าโอเคงั้นก็ทำคลิปเลยเงี้ยนะเพราะคลิปเนี้ยจะเกี่ยวกับ Pattern Destiny หรือรูปแบบชะตากรรมนะคะซึ่ง ในทางจิตจักรวาลหลายคนเขาใช้คำว่า Soul Plan นั่นเองนะ ตรงเนี้ยแหละที่เป็นประเด็นมากๆเลยนะคะแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นการให้ความหวังกับคนที่ใช้ชีวิตในโลก มิติที่3อ่ะ 3D อ่ะเพราะจริงๆแล้ว 3D มันถูกกำหนดมาหมดเลยนะคะถูกเขียนเพราะมันจะมี อิ่มเคยเล่าแล้วนะคะว่ามันมีทีมงานในระดับ Dimension ที่9นะคะก็คือ 9D เนี่ย ซึ่งก็มีหลายเผ่าพันธุ์เนี่ยแหละเขาก็ทำหน้าที่ต่างๆกันไปมันก็จะมีพวกที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเขียน pattern เกี่ยวกับชะตากรรมเนี่ยนะคะใน โลกของมิติที่3นะคะ 3D นะคะมันถึงได้มีกฎแห่งกรรมด้วยไงถึงได้มี matrix ต่างๆมี matrix นรกและสวรรค์บนดินอ่ะที่ไม่ใช่สวรรค์ของ dimension อ่ะ ไม่ใช่ระดับ dimension นะคะแต่เป็นระดับ matrix อ่ะมันมีอย่างนั้นด้วยแล้วมันก็มีแบบ นรกซึ่งนรกก็ไม่ได้มีแค่ขุมเดียวมีหลาย matrix มากเนี้ยมีหลายรูปแบบสามารถเอานรกไปไว้ในช่วงเวลาของอดีต อดีตก็ได้เนี่ยนะคะหมายถึงว่า อดีตการอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นนรกแบบ matrix นรกแค่กระทะทองแดงหรือว่าปีนต้นงิ้วอะไรเงี้ยไม่ใช่ มันมีหลายรูปแบบมากคุณจะเห็นว่านรกของฝรั่งนรกของจีนนรกของไทยอ่ะคล้ายๆกันเฉยๆนะคะแต่เขาสิ่งที่เขาเห็นน่ะแล้วเขามาเล่าให้ฟังเห็นไหมพวกตายแล้วฟื้นมันก็จะมีความแตกต่างกันไปนั่นแหละมันเป็นเรื่องของ matrix ซึ่งมันจะ matrix เนี่ยมันจะ connect กับ พลังงานของจิตวิญญาณนั้นๆอยู่แล้วไงภาพที่เห็นมันก็จะแตกต่างกันไปแต่มันถูกสร้างขึ้นมาโดยระบบโปรแกรมอยู่แล้วนะคะ แล้วเนี่ยแหละที่อิ่มพูดเสมอนะคะคนที่ อิ่มถึงได้บอกว่าสอนยังไงก็ coaching อ่ะให้ไป coaching ด้วยการ in the truth ก็คือสัจธรรมด้วยไม่ใช่ว่าจะให้เขาแบบ มีความหวังแค่ว่าทุกอย่างมันต้องไปมั่งคั่งทุกอย่างไปหมดเลยนะอะไรเงี้ยอย่างเดียวเพราะว่าตอนเนี้ยไอ้ 3D มันยังไม่ได้ถูกล้างหมดไงระบบโลกเก่า3มิติ 3D เนี่ยมันยังอยู่เพราะไก่อาขึ้น 5D ก็จริงแล้วก็มีแค่พลังงานของมวลมนุษยชาติแค่ไม่กี่คนที่จะ 5D ขึ้นไปตอนนี้ไงมันไม่มากพอเข้าใจไหมระบบมันถึงต้องล้างโลกเก่าเห็นไหมตอนนี้มันมีสงครามแล้วอีกไม่นานอ่ะประมาณปีหน้ามันกลายเป็นสงครามใหญ่เป็นมหาสงครามแล้วนะเพราะมันต้องล้าง เราให้เราคิดแบบ ไม่ต้องไปกลัวเพราะว่าเราไม่ได้ตาย เราแค่ เปลี่ยนร่าง การตายของเราคือ ออกจากร่างนี้แล้วไปสู่ร่างใหม่ซึ่งข้อดีมันก็คือถ้าคุณพลังงานในจิตวิญญาณคุณเป็นพลังงานที่สูงตั้งแต่ 5D ขึ้นไปคุณก็ขึ้นระดับ dimension ของสวรรค์ไงแต่ถ้าคุณตั้งแต่ 3D คุณก็ได้อยู่กับโลกเก่าหรือต่ำกว่า 3D ไปก็ไปอยู่พวก dimension ต่ำๆแล้วก็อาจจะได้ตกไปอยู่ที่เมทริกนรกเพราะว่าเขาก็ยังอยู่ ระบบพวกนี้มันยังอยู่ของมันนะคะ เพราะว่า ตอนเนี้ยคือสภาพของซอสหรือพลังงานต้นกำเนิดมันยังไม่ได้ทำลายตัวมันเองขึ้นสู่ในระดับสุญญตาแท้ไงก็คือถ้าเป็นสุญญตาแท้ก็คือทั้งระบบทุกอย่างมันจะทำลายตัวมันเองแล้วมันก็จะกลับคืนสู่มัน แล้วระหว่างนั้นอ่ะมันจะมารอแล้วแต่มันอีกทีว่ามันจะสร้างหรือไม่สร้างตัวมันมันอาจจะไม่อยากสร้างตัวมันอาจจะอยากอยู่นิ่งๆของมันมันก็กลายเป็นสุญญตาก็คือความไม่มีอะไรเลยอีกรอบก็ได้เงี้ยนะ หมายถึงซอสพลังงานต้นกำเนิดหรือนิพพานของเรานั่นเองนะคะแต่ตอนนี้มันก็มีสุญญตาของมันอ่ะมันจะผสม อยู่ใน dimension เดียวกับนิพพานแต่เรายังมีอยู่ไงคือพวกเราตอนนี้ยังมีอยู่ถ้าเรายังเห็นว่าพวกเรายังมีอยู่ก็คือ นั่นแหละเรามีอยู่เข้าใจไหมตอนนี้ก็คือซอสมันยังสร้างตัวมันอยู่ มันยังไม่ดูดทุกอย่างกลับเข้าใจไหมถ้ามันเริ่มทำลายตัวมันอ่ะจะไม่เห็นพวกเราละเข้าใจไหม เนี่ยแหละไอ้ตรงรูปแบบของชะตากรรมที่ถูกเขียนมามัน การสอนของเมื่อโลกเก่าใช่ไหมมิติที่3คุณก็จะเห็นว่าทุกคนจะหลอน โดยการให้ความหวังตัวเองหรือจะมีคนมาสอนว่า เราสามารถมี free will free will ก็คือเจตจำนงเสรีก็คือมีอิสระที่จะเลือกสิ่งนั้นสิ่งนี้ในชีวิตตัวเองได้ซึ่งจริงมันไม่ใช่ เพราะมันถูกกำหนดมาหมดเลย แต่ทีเนี้ยบางคนที่เป็น light worker หรือ starseed ที่ต้องมาในยุคโลกเก่านะเขาก็ต้องมาช่วยมาเหมือนกับว่ามาช่วยมา ดึงจิตใจให้สูงขึ้น เพราะว่าถ้าคนเรามันมีความหวังนะ ระดับจิตวิญญาณมันจะผ่องใสใช่ไหม เวลามีความหวังว่า ฉันทำนั่นทำนี่ ฉันจะได้รางวัล ฉันจะประสบความสำเร็จ มันจะดึงให้จิตวิญญาณแบบ ม่วนขึ้นอ่ะ มีความ happy มีความสุขขึ้น นั่นแหละพอเราออกจากร่างเนี้ย มันจะทำให้เราขึ้นสู่ dimension สูงได้ เนี่ยแหละมันเลยต้องสอนอย่างนี้ แต่ถามว่าในความเป็นจริงอ่ะ มันเป็นไปอย่างนั้นไหม ถ้าตามสภาวะสัจจะก็คือ the truth ในระดับสภาวะนั้นๆนะ ไม่ใช่ the truth ในระดับ จักรวาลนะ เราต้องมอง the truth เพราะว่า the truth แยกเป็น2ประเภทนะคะ เพราะว่าในทางพุทธก็สอนไว้แล้วว่า the truth หรือความจริงอ่ะ มันมีทั้งความจริงแบบสภาวะสัจจะ ก็คือความจริงณเวลานั้นๆ ณ ตอนนั้นๆ ณ ที่นั้นๆ เฉยๆ ก็ความจริงในระดับปรมัตถ์ก็คือระดับจักรวาล ก็คือความจริงแท้ นะ ความจริงแท้ที่ถ้าเราขึ้น 5D อ่ะ พวกที่มี higher self แล้วตอนนี้ก็ลิงก์ได้เยอะก็จะเห็นภาพ ก็จะเริ่มพอเห็นภาพตั้งแต่ว่า 5D ขึ้นไปมันเป็นยังไงใช่ไหม ก็จะเห็นว่ามันจะพูดถึง the truth เราจะเห็น the truth ในระดับจักรวาล ซึ่งมิติที่3นี่มันมายาเลย มันเป็นเมทริกเลยนะคะ คือถูกเขียนถูกกำหนดมาหมดแล้ว ทำอะไรไม่ได้เลย อิ่มถึงได้บอกว่าขนาดพระโมคคัลลานะที่อิ่มเล่าให้ฟังเนาะ พระโมคคัลลานะนะคะ ท่านเป็นระดับพระอรหันต์ก็คือพลังงานจิตวิญญาณก็คือ เข้าถึงกายธรรม กายธรรมก็คือระดับซอสนั่นแหละ ระดับพลังงานต้นกำเนิดหรือนิพพานอยู่แล้วนะคะ แต่เห็นไหมว่าการถูกเขียนน่ะ ก็ยังถูกเขียนให้โดนโจรตีตาย โดนโจรน่ะ ทุบกระดูกจนแหลกอ่ะ แล้วก็ตายอ่ะ แล้วก็พูดสอนคนในยุคนั้นก็จะสอนเรื่องว่ามันมีกฎแห่งกรรมอะไรเงี้ย มีกฎแห่งกรรมว่าพระโมคคัลลานะอดีตชาติเคยไปทำเข้ามาไว้ก่อน ซึ่ง จริงหรือเท็จก็ไม่รู้นะคะ อาจจะเป็นนิยายหลอกมาก็ได้ พระโมคคัลลานะอาจจะ ในอดีตชาติก็ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้ไปเคยไปทำอะไรตรงนั้น ไม่ได้ไปทำบาปทำกรรมอะไรด้วยซ้ำเนี่ย แต่การสอนก็ต้องสอนอย่างนั้น สอนว่ามันมีเวรมีกรรมจริงๆนะ คนก็จะได้แบบ อัพวิวัฒนาการระดับจิตวิญญาณให้อยากจะไปสู่พลังงานบวก อยากจะทำความดีอะไรเงี้ย มันก็จะอัพสูงขึ้นเวลาตายแล้วจิตวิญญาณมันจะได้ขึ้นสู่ที่สูง เพราะว่าถ้าเราไม่สอนตามบริบทในขณะนั้นเนี่ย เขาก็จะไม่จิตวิญญาณณตอนนั้นอะหลายๆจิตวิญญาณอะก็จะไม่มีการวิวัฒนาการไง ดังนั้นอิ่มถึงได้พูดว่าการสอนอะมันมีตามบริบทก็จริง อย่างที่คุณไปโค้ดกันตอนที่มันยังเป็นโลกเก่า 3D ไกอายังไม่ 5D แล้วคุณก็ฝ่ายแสงฝ่ายมืดอันนั้นก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันคือโลกเก่าจริงๆไง โลกเก่ามันเป็นทวิภาวะจริงๆ มันมีเรื่องเกิดขึ้นตามนั้น แต่พอตอนนี้เป็นไกอา 5D คุณก็ต้องไปโคชชิ่งทุกคนบอกว่า 5D มันคือ Unity คือความปรองดอง คือการรักไร้เงื่อนไข แล้วเมื่อคุณขึ้นสู่ 5D จริงๆ คุณจะเริ่มเห็น the truth ละ คือเริ่มเห็นสัจธรรมแบบผ่องใสขึ้นอ่ะ จะเห็นว่าโลก3มิติมันเป็นโลกที่แบบว่าวนลูปเขียนมาซ้ำเก่าคลีเช่เรื่องเดิมๆซ้ำซากเนี่ย เพราะมันถูกเขียนมา แล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ถูกเขียนมาของโลก 3D ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยนะ เนี่ยแหละมันก็คือประเด็น อิ่มก็เลยว่าเอามาพูดดีกว่าเนาะเพราะว่าเราเห็นเนาะเมื่อกี้แบบหลับ แล้วตื่นมาก็เห็นไอ้เรื่องเกี่ยวกับบทละครของมนุษย์ รูปแบบของชะตากรรม Pattern Destiny หรือบางคนเขาเรียกว่า Soul Plan เนี่ยนะคะ อิ่มจะบอกว่าให้พูดให้มองตามภาพอิ่มง่ายๆนะ อิ่มจะอธิบายอย่างง่ายนะคะ ก็คือคุณเห็นไหมว่าหนังละครตอนเนี้ย นักแสดงอ่ะ เขาได้บทมาใช่ไหม บทเขียนมายังไงเขาก็ต้องเล่นไปตามนั้น เช่นกัน อันนี้คือโลกมิติที่3เลย แล้วตอนนี้พลังงานโลกมิติที่3ยังเต็มอยู่ไปหมดนะคะ มันยังไม่ได้ล้างจนหมดนะ พวกมนุษย์โลกดูที่มนุษย์ยังมีเป็นจำนวนตั้ง8,000 ล้าน คุณจะมาเอา 5D แบบเรียว 5D แท้ที่ไหนล่ะ ตอนนี้ 5D ก็มีแค่ไกอา แล้วก็มีพวกที่ขึ้นสูงกว่า 5D ก็คือพวก Starseed กับ Lightworker เพราะมันมาจาก dimension สูงอยู่แล้ว ดังนั้น dimension พวกนี้มันมาตั้งแต่ 5D เรียว ก็คือระดับจิตวิญญาณ 5D ขึ้นไป 5D แท้ๆขึ้นไป มันมาอาศัยร่างมนุษย์ในการทำงานภารกิจช่วงนี้อยู่แล้ว พวกเนี้ยมันก็อยู่ในระดับพลังงานสูงอยู่แล้ว มันก็จะสอดคล้องกับไกอาอยู่แล้ว โดยเฉพาะฝั่ง feminine หรือฝั่งพลังงานหยิน พลังงานผู้หญิงเนี่ยนะคะ ซึ่งบางคนไม่จำเป็นต้องเป็น twin flame แต่การแบ่งพลังงานมาหนึ่งดวงจิตของเขาอ่ะ อาจจะแบ่งมาเป็นหยางหรือหยิน ก็แล้วแต่ภารกิจ แล้วแต่ higher self นะ เราไม่ต้องมามโนว่าการที่จะเป็นหยินหรือหยางเนี่ยจะต้องมาแยกเพราะเป็น twin อย่างเดียวไม่ใช่นะคะ แต่ twin เนี่ยมันมาแบบหนึ่งดวงใช่ไหมแล้วมันก็แตกเป็นสองพลังไงพลังงานก็คือหยินและหยาง ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีแค่สองคน มันอาจจะแบ่งหลายคนอย่างที่อิ่มก็เล่าให้ฟังว่า twin อิ่มมีกี่คนเนาะการใช้พลังงานหยินเพราะว่าเขาต้องมาทำภารกิจเกี่ยวกับ harmony เกี่ยวกับการประสานเสียง การประสานความกลมกลืน ความ unity ความปรองดอง เพราะว่า harmony กับ unity คือสิ่งเดียวกัน และ harmony คือการประสานเสียงในภาษาของดนตรีด้วย แล้วอย่างหนึ่งลักษณะของจักรวาลนะคะ สูงสุดอะทั้งหมดทั้งมวลเลย ระดับจักรวาลทั้งมวลอะมันเป็น harmony อยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นการประสานเสียง เป็นการประสานกลมกลืนทุกสรรพสิ่ง อันเนี้ยคือหน้าที่เขาก็เลยต้องมาทำหน้าที่ตรงนั้น เนี่ยแหละ อิมก็เลยเล่าให้ฟังว่าดังนั้นนะคะ การที่ชะตากรรมใครอะสมมุติว่า ใครอาจจะโดนยิงตายโดนฆ่าตายหรือ คนโบราณเรียกว่าตายห่าตายโหงเนี่ยไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปกังวล มันแค่รูปแบบของความตายอย่างหนึ่ง เพราะว่า ขนาดระดับพระอรหันต์อย่างพระโมคคัลลานะ ซึ่งกายธรรมคือซอสเลยอะคือนิพพานพลังงานต้นกำเนิดอยู่แล้วอะดูรูปแบบถูกเขียนมายังต้องถูกเขียนให้โจรตีจนกระดูกแหลกตายอะแต่ทีเนี้ยท่านมีอิทธิฤทธิ์เนาะกระดูกแหลกก็จริงแต่ท่านก็ประสานกระดูก แล้วก็เหาะไปลาพระพุทธเจ้าก่อนที่จะ คือลาแบบลารูปกายรูปขันธ์ทั้งหมดแล้วก็เข้าสู่ระดับหนึ่งเดียวกับซอสก็คือนิพพานนั่นเองเนี่ยนะ นั่นแหละ ก็มันก็เลยเป็นเรื่องที่ คนมักจะพูดไปเรื่อยกันเหมือนกันเนาะเราจะสังเกตว่าคนโบราณเมื่อก่อนจะบอกตายห่าตายโหงตายรถชนตายตาย โดนยิงตายโดนอะไรเงี้ยคือมันเป็นแค่รูปแบบการตายไม่ต้องแบบว่า ตอนนี้เราต้องมองแบบว่ามันก็แค่รูปแบบการตายแต่สมัยก่อนเขาต้องสอนอย่างนั้นเพราะเขาไม่อยากให้คนแบบไปทำร้ายกันแล้วก็เขาก็เลยต้องสอนมาเรื่องของกฎแห่งกรรมด้วยเข้าใจไหมมันเป็น บริบทในการสอนในยุคนั้น ต้องสอนว่าอะ กฎแห่งกรรมมีอย่างนี้ถ้าเราไปทำร้ายเขาเราก็จะถูกทำร้ายตายหรืออะไรเงี้ยคือตายห่าตายโหงอะไรเงี้ยแล้วคนก็จะไม่อยากตายห่าตายโหงเขาก็อยากจะทำความดีเขาก็อยากจะอยู่ในที่ดีๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็ยังมีเรื่องของ โลกเก่ามันมีเรื่องของความกลัวเนาะมันทำให้มนุษย์อ่ะต้องอยู่กับความกลัวแต่จริงๆแล้วมันก็คือการเขียนบทละครมาอย่างหนึ่งคือไอตัวที่เราเล่นอย่างที่คุณเห็นอย่างเนี่ย อิ่มบอกเสมอใช่ไหมสิ่งที่คุยกับคุณนี่คือเป็นร่างมนุษย์ที่ชื่ออิ่ม เฉยๆเป็นร่างมนุษย์ที่ชื่ออิ่มแต่การถูกใช้งานก็คือถูกใช้งานโดย3จิตที่อิ่มเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะแต่ทีเนี้ยเราก็ยังต้อง เรียกตัวเราว่าอิ่มเพื่อสื่อสารกับคุณใช่ไหมเหมือนกับคนอื่นๆอะที่เขามี higher self เขาก็ต้องแทนตัวเพราะเขายังต้องอาศัยร่างมนุษย์ในการทำงานการใช้ชีวิต แต่ตัวตนจริงๆเขาก็คือ higher self มันคือตัวเดียวกันนั่นแหละเพราะตอนนี้ที่คุยกับคุณอยู่ก็คือ higher self และการดาวน์โหลดข้อมูลมันก็จะดาวน์โหลดข้อมูลมาเรื่อยๆเพราะว่าด้วยความที่ร่างกายเรามันเล็ก แล้วสมองเรามันก็เล็กนะคะการรับข้อมูลการดาวน์โหลดมันจะค่อยๆดาวน์โหลด เราไม่สามารถที่จะมาอัพข้อมูลได้ในระดับ 100% ของ higher self เราได้เพราะว่าสภาพร่างกายเรารับไม่ได้เข้าใจไหมคะอิ่มเล่าไปแล้วนะคะ สภาพร่างกายเรารับไม่ได้แต่จักรวาลเขาก็อัปเกรด DNA สรรพสิ่งทั้งโลกตลอดอย่างที่เราเห็นข่าวจากจิตจักรวาลเนาะอะไรเงี้ยเนี่ยเขาก็คือมันเป็นการทำงานของจักรวาลอยู่แล้วนะคะ ก็เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าเห็นไหมว่าอย่าง twin อิ่มอ่ะคุณจะเห็นว่าเขาเป็น feminine เนาะฝั่ง feminine divine feminine พวกเนี้ยจะเสกจะ manifest อะไรง่ายเพราะว่า ด้วยความที่ตอนนี้ไกอาเป็น 5D แล้วก็จิตวิญญาณเขาก็คือ 9D อยู่แล้วไง เพราะว่า 9D up ขึ้นไปอยู่แล้ว แล้วตอนนี้พลังงานไม่ใช่แค่ 9D ไง ทำงานใน 9D กันก็จริงอย่างอิ่มเนี่ยนะ ทำงานในฐานะของ Dimension ที่ 9 แต่ระดับพลังงานอิ่มจะแตะซอสแล้วอย่างที่อิ่มเล่าให้ฟังเนาะ ก็คือถ้าเสร็จภารกิจนี่ก็คืออิ่มนิพพานก็คือไประดับซอสไปสู่พลังงานต้นกำเนิดแล้ว ซึ่งอิ่มก็สอนตลอดว่าทำไมอยากให้คนเนี่ย ตระหนักเรื่องนี้ เพราะว่าการที่เราได้เป็นพลังงานต้นกำเนิดในขณะที่ตอนนี้ทุกอย่างมันยังมีอยู่ เพราะซอสมันยังไม่ได้แบบเรายังไม่ได้ รวมพวกเราสู่ในระดับสุญญตา ก็คือทำลายตัวเราทิ้งให้อยู่ในฐานะเป็นศูนย์เนี่ย มันจะทำให้เรามี freedom คือมีอิสระเสรีในการเป็น อยู่คือและไปทุกสรรพสิ่ง เหมือนที่อิ่มเคยเล่าเรื่องลูซี่เนาะ ที่ลูซี่เป็นหนังนะคะ หนังเรื่องลูซี่ที่ลูซี่บอกว่า ฉันอยู่ในทุกที่ เนี่ยแหละคือภาวะของ freedom เราจะมีความสุขอย่างยิ่งยวดก็เพราะเรามีเสรีภาพที่จะอยู่เป็นอยู่คือ being และไปได้ทุกที่ที่ตอนนี้เรายังมีไง แต่ถ้าเกิดว่าเรากลับไปสู่สภาวะสุญญตาอีกที เราก็ไม่มีอะไรเลย แล้วเราก็อาจจะ ในคราวหน้าของการ สร้างสรรค์ใหม่ของซอสก็อาจจะไม่เหมือนเดิม ก็อาจจะไม่ได้มีตัวละครมีโลกมีดาวอะไรแบบนี้เหมือนเดิมแล้ว เข้าใจไหม เมื่อมันทำลายทุก dimension แล้วนะ แต่ตอนนี้เรายังมีอยู่ อิ่มถึงได้บอกว่าเนี่ย ใช้คำว่าได้บอกว่าตลอด เพราะว่าอิ่มก็อยากให้คนเข้าถึงซอส เข้าถึงนิพพานนะที่นิพพานสุญญตาเราจะรับ ข้อมูลทั้งหมดแล้วเราก็จะเห็น ถึงคำของพระพุทธเจ้านะคะ ที่ท่านเรียกตัวเองว่าตถาคตหรือตถตาที่แปลว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ซึ่งไอ้คำว่ามันเป็นเช่นนั้นเองอ่ะ อิ่มก็จะรับรู้ได้สภาวะเนี้ยมันไม่ได้เป็นสภาวะที่เสถียรนะ แต่มันจะเข้ามาเป็นช่วงๆ ไอ้คำว่ามันเป็นเช่นนั้นเองอ่ะ เวลาเราเห็นหรืออะไรสิ่งต่างๆ เราก็จะรู้สึกว่า เออ มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ ก็มันโดนเขียนมาอย่างนั้นแล้วอะ บทละครมันเขียนตัวอีนี่มันเป็นอย่างเงี้ย จะให้มันไปเล่นแหกบทมันก็ไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่า มันถูกบังคับด้วยกฎ กฎมันเขียนมาอย่างเงี้ย มันก็ต้องอยู่ภายในกฎ แล้วคุณดูดิ ความแตกต่างเห็นไหม ระหว่าง Divine Feminine ของอิ่ม แล้วก็อิ่มเป็น Divine Masculine อ่ะ คุณดู Divine Feminine อ่ะ เสกสรร เสกงาน เสกเงิน Divine Feminine อิ่มรวยมหาศาล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาคือทำงานเยี่ยงวัวควายตายล้มจ้ะ ทำงานเยี่ยงวัวควาย ทุกวันนี้อิ่ม ดูการทำงานของ Feminine อิ่มนะยังสงสารอะเหนื่อยนะคะ เหนื่อยมาก เพราะว่าในงานที่เขาทำมันก็เกี่ยวเนื่องกับภารกิจ เนี่ยแหละ <laughs> เป็นสิ่งที่เห็นไหมที่อิ่มบอกว่าอีตัว Starseed Arcturian อิ่มที่เป็นเนี่ยมันไม่ได้อยากจะลงมาเกิดตั้งแต่แรกเพราะว่า Higher Self อิ่มก็ให้ข้อมูล สำหรับตัวนี้นะสำหรับจิตดวงนี้นะให้ข้อมูลมาตั้งแต่แรกๆเลยว่าไม่ได้อยากจะลงมาเกิดเลยเพราะว่ามนุษย์อ่ะมันมีกิจการงานคือกูไม่ได้อยากจะทำงานแบบมนุษย์ไง ทำไปก็เท่านั้นอ่ะมันอยู่ภายใต้กฎแห่งชะตากรรมเพราะต่อให้มึงอ่ะทำงานหนักชิบหายแค่ไหนมึงก็ไม่ได้ดีไม่ได้ผลรางวัลตามสิ่งที่มึงทำงานไปดูจับกังดูพวกที่เขาทำงานใช้แรงงานหนักๆสิ รายได้เขาน้อยมากอันนี้คือโลกเก่าแบบ 3D 3 มิติมันเขียนมันถูกออกแบบโปรแกรมมาอย่างนี้จริงๆค่ะคุณ แล้วดู เนี่ยอิ่มถึงได้ยกตัวอย่าง Divine Feminine อิ่มนะ พูดถึงเกี่ยวกับ Pattern Destiny เราเนี่ยแหละแต่ยังไม่ได้พูดเรื่องอื่นเดี๋ยววันอื่นค่อยมาเล่าต่อ เพราะว่าการเล่าของอิ่มก็คือการโคชชิ่งอย่างหนึ่งนะให้ทุกคนรู้นะคะตามไปกับอิ่มเนาะ เราอะ เห็นไหมว่าเขาอะจิตวิญญาณเขานายดีอะแต่เราก็ ไกอาตอนนี้ก็ 5D มันสอดคล้องกันดูเขาร่ำรวยเขามีนู่นนั่นนี่ แต่การทำงานก็ หนัก หนักมาก จะกินจะอะไรก็กินไม่ได้เพราะเดี๋ยวก็ไม่สวยอีกมันเกี่ยวเนื่องกับการทำงาน รวยมหาศาลแต่ใช้เงิน เพื่อการกินการ happy enjoy eating ก็ไม่ได้ จะไปเที่ยวก็ไม่ได้เงินมีเยอะแต่ทำอะไรไม่ได้เลยทำงานทุกวันทำงานตลอดเวลามีแต่งานงานในฐานะของ ใช้ร่างมนุษย์อีกซึ่งการงานใช้ร่างมนุษย์มันก็อิงอยู่กับเรื่องของภารกิจไง อันนี้20 นาทีแล้วเดี๋ยวอิ่มต่อคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาตามคลิปต่อไปเนาะ